สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ ในตรรกศาสตร์และการพิสูจน์ วันนี้เราจะมา ดู เรื่องที่ เป็นเชิงบรรยายนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยมีตัวอย่างอะไรเท่าไหร่ จะเป็นเนื้อหาล้วนๆเลย แต่ว่า มีความสำคัญนะครับ เรื่องที่เราจะมาดูกันเนี่ยก็คือเรื่องหลักคณิตศาสตร์ แล้วก็ ความหมายของการพิสูจน์นะครับ ซึ่งก็ อันที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรที่มันแบบ ก็เรียกเป็นนิยามชัดเจน นะครับสำหรับการศึกษาในระดับนี้มันยังไม่มี แล้วก็ แต่ที่ผมสรุปมาให้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ ค่อนข้างสอดคล้องกับ ตรรกศาสตร์ที่ระดับสูงแล้วล่ะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรขนาด โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่า ครับ ทีนี้เรื่องหลักคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็จะ มาพร้อมๆกับคำที่เป็นศัพท์เฉพาะ เดี๋ยวผมค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มแรกเลยเนี่ย เราก็ต้อง เวลาเราจะพูดถึง วัตถุอะไรก็ตามในคณิตศาสตร์เนี่ย เราจำเป็นจะต้องให้ความหมายของคำให้ได้ก่อน ครับ แบบว่า ไม่งั้นสุดท้ายเนี่ยเราคุยกันไปให้ตายปรากฏว่า อ้าว ไม่ได้หมายถึงอันเดียวกันหรอ อะไรอย่างงี้เนาะ คณิตศาสตร์จะไม่เป็นแบบนั้น คณิตศาสตร์จะตกลงกันให้แน่ชัดก่อนว่า สิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย เรานิยามเหมือนกันหรือเปล่า เนาะ ทีนี้ เวลาเราให้ความหมายของคำเนี่ย เราให้ความหมายยังไงเนาะ ตัวอย่างเช่น สมมติเราบอกว่า คำว่าพ่อ เราอยากให้ความหมายของคำว่าพ่อ เราจะบอกว่า พ่อเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ให้กำเนิดลูก แล้วก็เป็นเพศชาย โอเค ทุกอย่างก็ดูดีเนาะ ก็คือ make sense ดี คำถามต่อไปคือ แล้วคำว่าลูกอ่ะ แปลว่าอะไร ลูกคือสิ่งที่เกิดมาจากพ่อ แล้วก็เกิดมาจากแม่ โอเค แล้วแม่แปลว่าอะไร แม่คือสิ่งมีชีวิตที่ให้กำเนิดลูกและเป็นเพศหญิง อ้าว ไปเรื่อย สุดท้ายปุ๊บ มันก็จะแตกกิ่งสาขาออกไปอะไรไม่รู้แหละ มากมาย แต่ ถ้าเราสนใจเพียงเท่านี้เนี่ย เราจะพบว่าความหมายของคำว่าพ่อกับความหมายของคำว่าลูกเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่เนาะ มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ในลักษณะที่ อันนึงจำเป็นต้องมีอีกอันหนึ่งเสมอในการให้ความหมายของกันและกัน ทีนี้ ถามว่านี้มันเกิดปัญหายังไง ปัญหาของมันก็คือว่า ถ้าเราให้นิยามแบบนี้เนี่ย แปลว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อคืออะไร ลูกคืออะไร เรารู้แค่ว่ามันสัมพันธ์กันแบบเนี้ย แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไร เนาะ นั่นจึงเป็นปัญหาเนาะทีนี้ถ้าสมมติเราลองแบบไปไถทุกคำใน dictionary เลยเนี่ย เราก็จะพบว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตลอด เราให้ความหมายของคำว่า เท่ากัน โดยที่บอกว่าไม่ต่างกันคำว่าต่างกันบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า จริงๆแล้วเราไม่ได้ให้ความหมายของคำว่าอะไรเลยทั้งนั้น เราแค่เอาคำหลายๆคำมา บอกว่ามันเชื่อมโยงมัน interact กันยังไง คณิตศาสตร์เนี่ยเราไม่ต้องการให้มันหลักลอยแบบนี้เนาะเราต้องการให้ทุกคนเนี่ย พูดถึงสิ่งเดียวกันเนาะเราจะไม่ได้ นิยาม object จากinteraction ระหว่างกัน เนาะ ไม่ตอนนี้เนาะในยุคนี้ยังไม่ทำแบบนั้น เนาะสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ไปสืบย้อนว่าคำอะไรสักคำหนึ่งเนาะ มันก็ต้องมีคำก่อนหน้าเนี่ยแหละที่ต้องใช้ในการอธิบายทุกคำอะไรเงี้ย เราจะต้องมีจุดเริ่มต้นสักจุดหนึ่ง ที่เรายอมรับว่าโอเค ดินแดนเนี้ยจะเป็นดินแดนสีเทาของเราคือ ถ้าเราไม่สนใจเลยว่าไอเนี้ยเป็นความหมายอะไร เราบอกว่าเราจะไม่ให้ความหมายของคำเหล่านี้นะ แต่คำใด ๆ ที่อยู่เหนือขึ้นไปเนี่ย สามารถใช้คำนี้ในการอธิบายได้ เนาะอันนี้คือแนวคิดของเราคือ เราจะยอมให้มีหลักลอยบางอย่างเนาะแต่ว่าจะอยู่ในความควบคุมของเราว่ามีกี่อันเนาะ สิ่งนั้นเนี่ยที่เราจะไม่ให้ความหมายเนี่ยในคณิตศาสตร์เราเรียกว่าอนิยาม เนาะอนิยามหรือว่า undefined term อนิยาม อนิยามในคณิตศาสตร์เนี่ยในระบบปัจจุบันเนี่ยมันจะ มีอยู่2คำคือเซต สมาชิก2คำนี้เนาะ เราใช้แค่2คำ ในการ พยายามอธิบายความหมายของคำอื่นๆ ทั้งหมดในคณิตศาสตร์ ทั้งหมดจริงๆ ขึ้นกับคำว่าเซตและคำว่าสมาชิก ซึ่งคำว่าสมาชิกเนี่ยมันก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์การเป็นสมาชิกของ พอเรารู้จักคำอนิยามบางคำแล้วโอเค เราต้องให้ความหมายของคำอื่นๆ ในคณิตศาสตร์ทั้งหมด ขึ้นกับคำว่าเซตและสมาชิกเนาะตัวอย่างคำง่ายๆเนาะ ไอ้คำที่เราให้ความหมายเนี่ยเราก็จะเรียกว่า defined term เนาะซึ่ง เราให้ความหมาย ผ่าน บทนิยาม หรือว่า definition เนาะถ้าขึ้นว่า definition ปุ๊บเป็นการให้ความหมายของคำคำหนึ่ง เนาะตัวอย่างของ นิยามเนาะ ก็เช่นคำว่าเซตว่าง เนาะเซตว่างเนี่ยเรานิยามให้เป็นเซตที่ ไม่มีสมาชิก เห็นไหมว่าเราอธิบายคำว่าเซตว่างโดยอาศัยแค่คำว่าเซตแล้วก็สมาชิก ซึ่งคำว่าเซตกับสมาชิกเนี่ยเราจะไม่สนใจเลยว่ามันแปลว่าอะไรก็ตามบนโลกนี้เราไม่สนใจเนาะเราเป็นว่าเซตว่างเนี่ยคือ เซตที่ไม่มีสมาชิก เนี่ย มันมีเซตว่างปุ๊บมันก็จะมี object ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเซตที่มีสมาชิกตัวเดียวเรียกว่าเซตโทนเซตที่มีหลายตัวมากๆสมาชิกไม่จำกัดเรียกว่าเซตอนันต์เซตจำกัดอะไรเงี้ยมันจะมีคำขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราสร้างคำในทุกคำในระบบแหละ อ่ะตอนนี้เราให้ความหมายคำทุกคำได้แหละ เราก็ จะต้องมีการศึกษาแล้วว่าไอสิ่งที่เรานิยามขึ้นมาเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงเนาะ มัน มีคุณสมบัติยังไงโดยที่ ถ้าสมมุติว่า เราไม่มีอะไรมาอธิบายอนิยามเลยเนี่ย เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยถูกไหมกลายเป็นว่า ไอ ทุกอย่างที่เรานิยามขึ้นมามันจะติดอยู่ที่คำว่าเซตกับสมาชิกอย่างเงี้ยเราทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราโพสต์สิ่งที่เรียกว่าสัจพจน์ หรือ axiom เราเขียนสัจพจน์ขึ้นมาเนาะสัจพจน์คือข้อความบางอย่าง ซึ่งไม่ได้ให้ความหมายอนิยามนะคืออนิยามเนี่ยเราไม่ได้ให้ความหมายของมัน แต่เราอธิบายลักษณะของอนิยาม เนาะเพื่อให้เราเอาข้อมูลบางอย่างมาใช้ได้ สัจพจน์ตัวอย่างเช่นเซตว่างมีจริง เนาะการที่บอกว่าเซตว่างมีจริงเนี่ยก็เป็นการบอกว่าเนี่ยไอ้วัตถุที่มันมีคำว่าเซตกับสมาชิกเนี่ย มันมีจริงนะเหมือนเป็นการให้ลักษณะว่าคำว่าเซตกับสมาชิกเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงมันมีคุณสมบัติประมาณไหนเนาะแต่เราไม่ได้ให้ความหมายมันเป๊ะๆเราก็ยังปล่อยให้ nature มันเป็นแบบ open อยู่ เนาะ เซตว่างมีจริงเนี่ยก็อาจจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางตรรกศาสตร์ได้ว่า มี x ซึ่งไม่ว่า y จะเป็นอะไรก็ตาม y จะต้อง ไม่จริงที่ y อยู่ใน x เนาะ ไอ้ x ที่ว่าเนี่ยคือเซตว่าง ประมาณนั้น เนาะ สัจพจน์ที่ คนทั่วไปเนาะโดยทั่วไปใช้แล้วก็ใน Modern Math เนี่ยที่ไม่ได้แบบทำวิจัยลึกมากเนี่ยคนทั่วไปใช้เนี่ยชื่อว่า CFC เนาะ สัจพจน์หลายข้อเนี่ยก็เรียกว่าระบบสัจพจน์ axiomatic system เนาะที่เราใช้ ที่ใช้ทั่วไป คือ CF แล้วก็บวก C เนาะ ไว้เดี๋ยวมาเล่าอีกทีหนึ่งแล้วกัน จากระบบสัจพจน์เนี่ยเหมือนเป็นการกำหนดว่าเฮ้ยเนี่ยเราให้ข้อความเหล่านี้มันเป็นจริงโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วเราต้องยอมรับร่วมกันก่อนเช่นเซตว่างมีจริงนะเช่น มีคู่อันดับมี สามารถสร้างสับเซตได้สามารถสร้าง union ของเซตได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันในบททฤษฎีเซต เนาะแต่เอาเป็นว่ามันมีเขียนสัจพจน์มาประมาณ 8 9 ถึง 10 ข้อเนี่ยจำไม่ได้แล้ว มันเขียนขึ้นมาปุ๊บไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นตัวที่ควบคุมว่า อะไรที่จะเป็นความจริงในทางคณิตศาสตร์เนาะ ทีนี้ จากข้อความเหล่านี้เนี่ยเรา กลายไปเป็นความจริงได้ไงเนาะเราก็ใช้ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละพิสูจน์เนาะ พิสูจน์ออกมาเลยว่ามันให้ผลอะไรบ้างที่เป็นจริง เนาะไอ้ข้อความที่มันพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเป็นจริงอ่ะ พิสูจน์ได้ ภายใต้ระบบสัจพจน์เนี่ยเราจะเรียกว่าทฤษฎีบทเนาะภาษาอังกฤษคือ theorem ข้อความที่ถูกพิสูจน์แล้วเนาะเราจะยอมรับว่าเป็นสิ่งที่เป็นจริงในทางคณิตศาสตร์เหมือนเป็นความจริงในทางคณิตศาสตร์เนี่ย เราก็จะเรียกว่าทฤษฎีบทเนาะ theorem ทีนี้ทฤษฎีบทเนี่ยที่มันปรากฏอยู่ใน สถานการณ์ต่างกันออกไปเนี่ยเราก็มีชื่อพิเศษให้มันต่างกันออกไปเนาะตามความพิเศษของมันเนาะ บางอันเราเรียกว่าบทตั้ง เนาะบางอันเราเรียกว่าบทแทรก บางอันเรียกว่า ทฤษฎี บทหลักมูล บางอันเรียกว่ากฎ ภาษาอังกฤษก็ lemma corollary fundamental theorem กฎก็คือ law คือคำเหล่านี้เนี่ย เนื้อแท้ของมันเนี่ยคือคำว่า theorem นั่นแหละเพียงแค่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ไว้เดี๋ยวถ้าเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะ เจอเองว่ามันต่างกันยังไงเนาะยังไม่อธิบายที่นี่ละกัน ทีนี้คำถามคือทุกอย่างในคณิตศาสตร์ณตอนนี้เนี่ยตามความรู้ของเราเนี่ยมันถูกพิสูจน์ขึ้นมาหมดหรือเปล่าเนาะคำตอบก็คือไม่เนาะ คือเมื่อคณิตศาสตร์เนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนว่ามันมีรากฐานเนี่ยเป็นระบบสัจพจน์ สมมติว่าเอาข้อ1ผสมกับข้อ2ได้ทฤษฎีอันหนึ่งขึ้นมา เอา1ผสมกับ3ได้อันหนึ่งขึ้นมาเอา3 4ขึ้นมามันก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกไปแบบโหไม่รู้จบเลยคือมันแบบ แตกออกไปได้เป็นอนันต์เลยอ่ะ มันก็จะมีความแบบ โตไปได้ในทุกแบบเนาะสามารถพัฒนาออกไปได้ ทีนี้พอมัน ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาทฤษฎีบทมันพิสูจน์ถูกศึกษาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ข้อความเนาะมันก็จะมีความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆพอมันถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันเป็นการยากแล้วที่เราจะตัดสินใจว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เนาะ เราแทบจะแบบหาบทพิสูจน์ให้มันเนี่ยได้ยากมากเลยเนาะ เราก็เลยติดเนาะติดอยู่ว่าเอ้ยข้อความเนี่ยมันควรจะพิสูจน์ได้หรือเปล่า เนาะ คือมันอาจจะพิสูจน์ได้แต่เรายังไม่เก่งพอเพราะเราเลยหายังไม่เจอเราก็ต้องหาต่อไป หรือความจริงแล้วมันอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะหรือความจริงมันเป็นเท็จหรือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเนี่ยมันตอนเนี้ยเรายังหาคำตอบไม่เจอเนาะซึ่งมันก็มีปัญหาเปิดอันเนี้ย open problem เนี่ยมากมายเนาะ ข้อความประเภทนั้นเนี่ยที่เรายังไม่ผ่านการพิสูจน์เนี่ยเราก็จะ เรียกว่าเป็นข้อคาดการณ์ก็ได้ เนาะ conjecture อาจจะเป็น สมมติฐาน ก็คือคาดการณ์ว่าอะไรจะเป็นจริง เนาะหรือก็ที่พูดไปว่าเป็นปัญหา เปิด open problem ก็คือเรายังไม่รู้ว่าคำตอบเป็นอะไร เนาะ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือคำศัพท์เฉพาะที่เกี่ยวกับหลักคณิตศาสตร์เนาะ ประเด็นสำคัญเนาะอยู่ตรงไหนเกี่ยวกับหลักคณิตศาสตร์ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ ทำไมตรงนี้ถึงสำคัญ มันเป็นเพราะว่าระบบสัจพจน์เนี่ย เราสามารถเลือกที่จะไม่เชื่อระบบสัจพจน์หนึ่งได้เนาะเพราะว่าการที่เราจะเลือกระบบสัจพจน์หนึ่งเนี่ยเหมือนเป็นการว่าเราจะต้องเชื่อข้อความเหล่านั้นไปแล้วยอมรับว่ามันเป็นจริงซะแล้วค่อย derive ออกมาว่าผลจากไอ้กฎที่เราเชื่อไม่กี่ข้อเนี่ยมันให้อะไรเราบ้าง เนาะซึ่งในปัจจุบันเราก็เชื่อกันอยู่ 8-9 ข้อเนี่ย แล้วก็มันก็ขยายผลแบบโอ้โหไม่รู้เป็นทั้งหมดอะคณิตศาสตร์ที่เราเรียนอยู่ทั้งหมดเนี่ย เนาะ ประเด็นคือ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาถามด้วยซ้ำว่าไอ้ระบบสัจพจน์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันดีพอหรือยัง เนาะ หรือว่าผลที่มันให้ออกมาเนี่ยทฤษฎีบทที่มันให้ออกมาเนี่ยมัน make sense สำหรับเราไหมการยอมรับระบบสัจพจน์อันหนึ่งเนี่ยแต่เราได้ทฤษฎีบทที่มันแปลกแปลกออกมาเนี่ยเรายังควรยอมรับระบบสัจพจน์นั้นไหมไอ้ตรงนี้เนี่ยคือเป็นปัญหาใหญ่ ที่เป็นแบบ ตัวที่นักคณิตศาสตร์เนี่ยกำลัง เร่งศึกษาตรงนี้อยู่เนาะเพราะว่าเราก็เริ่มจะถึงจุดที่เหมือนเราเห็นปัญหาเยอะขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจนบางคนก็เริ่มเสนอระบบสัจพจน์ใหม่แทนที่ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ เนาะ สะพานที่เชื่อมระหว่างระบบสัจพจน์กับทฤษฎีบทเนี่ยก็คือการพิสูจน์เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการพิสูจน์เนี่ยคืออะไร ก็หวังว่าจะเห็นภาพแล้วกันว่าคณิตศาสตร์มันคืออะไรเนาะมันมีแนวโน้มการ ถ่ายทอดข้อมูลเป็นยังไง เนาะ การพิสูจน์เนาะตามความหมายที่ผมให้นะการพิสูจน์คือการพยายามแสดงว่าประพจน์หนึ่งเป็นจริงภายใต้สมมุติฐานที่ว่าสัจพจน์นั้นเป็นจริง บทพิสูจน์จะต้องมีความยาวจำกัดทุกขั้นตอนเป็นผลมาจากขั้นตอนก่อนหน้าผ่านการ อ้างเหตุผลที่สมเหตุสมผล เนาะ ส่วนที่สำคัญเนาะมีอะไรบ้าง โอเคการพยายามแสดงว่าประพจน์หนึ่งเป็นจริงอันนี้ก็ ถือว่า general อันที่สำคัญก็คือ ต้องมีความยาวจำกัด บทพิสูจน์ต้องมีความยาวจำกัดเนาะ ทุกขั้นเป็นผลมาจากขั้นตอนก่อนหน้าผ่านการอ้างเหตุผลที่สมเหตุสมผล เป็นแบบนี้ เนาะ โดยที่เรายอมรับว่าสัจพจน์เป็นจริงนะ keyword ก็เป็นประมาณนี้ เรายอมรับว่าสัจพจน์เป็นจริง เรา derive ออกมาทีละขั้นขั้นขั้นเนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ต้องมีความยาวจำกัดเนาะจนสิ้นสุดที่ข้อความที่เราต้องการจะพิสูจน์ให้ได้ เนาะ ทีนี้ไอ้คำว่าความยาวจำกัดเนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่า มันทำให้บทพิสูจน์บางอันมันไม่ work เนาะซึ่งไอ้ที่ไม่ work เนี่ยคือมันกรองสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไปนะ เดี๋ยวเราค่อยดูละกันว่าไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแต่ว่า concept เกี่ยวกับการพิสูจน์ก็คือความหมายเนี่ยเป็นประมาณนี้ เนาะ โอเค remark ข้อ 1 สิ่งที่พิสูจน์ได้เรานับเป็นความจริงในทางคณิตศาสตร์โอเคอันนี้เราพูดไปแล้วเนาะแล้วก็ขึ้นกับระบบสัจพจน์ที่เลือกใช้ถ้าเปลี่ยนระบบสัจพจน์โอเคเราจะได้คณิตศาสตร์อีกโลกหนึ่งไปเลยเนาะตัวอย่างเช่น เรขาคณิตอย่างเงี้ยเดิมทีเราเคยเชื่อว่าระยะ ห่างที่ ระยะทางที่สั้นที่สุดจะต้องเป็นเส้นตรงเนาะแต่นั่นน่ะคือเรขาคณิตบนระนาบเนาะก็คือ Euclidean Geometry แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนระบบสัจพจน์ใหม่ เราบอกว่าไอ้ข้อความนั้นอะ ไม่ต้องเป็นจริงเนาะหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับประมาณนั้นคือผมก็ไม่ได้พูดข้อความสัจพจน์เป๊ะๆนะไอ้ที่มันเป็นข้อ5เนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นอีกอันนึงปุ๊บเราจะได้คณิตศาสตร์อีกโลกหนึ่งคือเช่นเป็นคณิตศาสตร์ไอเรขาคณิตที่อยู่ บนทรงกลมเนาะ มันก็จะเป็นคณิตศาสตร์อีกโลกหนึ่งเลยสามเหลี่ยมบนผิวทรงกลมมุมภายในมันก็ไม่ได้เป็น180เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปหมดทั้งหมดเลยที่เราเข้าใจเนาะก็ ทุกอย่างที่เราเข้าใจจะเปลี่ยนไปตามระบบสัจพจน์ ข้อ 2 เราสามารถใช้ผลลัพธ์ที่พิสูจน์มาแล้วเหมือนเป็นสัจพจน์ข้อหนึ่งได้เนาะก็คือ ในการอ้างเหตุผลนะเราสมมติให้เหตุเป็นจริงอยู่แล้วเราค่อย derive ผลออกมาดังนั้นมันก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นสัจพจน์ข้อหนึ่งเนาะ ก็คือมันอยู่ในดินแดนที่เป็นข้อความที่เป็นความจริงไปแล้วเนาะแล้วก็มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกัน เนาะ ข้อ 3 เราไม่ให้เหตุผลแบบ cyclic จะต้องมีรากเป็นสัจพจน์มารองรับเสมอเนาะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาตอนไปศึกษาลึกๆเลย แล้วเราแบบ ไม่ศึกษายังไม่ครบอะไรเงี้ย มันจะเกิดปัญหาที่ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรที่เราต้องพิสูจน์กันแน่ พอเราไม่รู้ว่าอะไรที่ต้องพิสูจน์กันแน่ เราอาจจะเกิดความมึนงงได้ สมมติว่าเรามีข้อความ P เนี่ย เราพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันขึ้นกับข้อความ Q พอเราอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วปุ๊บ โอเคเราเคลียร์ เราไปอ่านอีกเล่มหนึ่ง ปรากฏว่า มันพิสูจน์ Q โดยอ้างจาก P อ้าว ปรากฏว่ามันกลายเป็น เอาอันนึงมาอ้างอีกอันนึงอันนึงมาอ้างอีกอันนึง มันไม่ได้เกิดจากเอาสัจพจน์อะมายืนยันว่าไอ้สิ่งนี้เป็นจริงนะครับมันเป็นการให้เหตุผลแบบวนไปวนมา ทำไม A ถึงเป็นจริง ก็เพราะว่า B เป็นจริง ทำไม B เป็นจริง ก็เพราะ A เป็นจริง แล้วสรุปว่าทั้งก้อนเนี้ย A กับ B เนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่า มันไม่ได้มีสัจพจน์มารองรับเนาะ ไอ้สิ่งนี้เราจะไม่ยอมรับในทางคณิตศาสตร์เนาะ เราไม่ต้องการให้เหตุผลแบบ cyclic เนาะ ซึ่งมันจะเกิดปัญหาได้เวลาเรียนไปลึกๆแล้วเนี่ย แล้วเราเจอแบบ เอ๊ะ ทำไมมันพิสูจน์อันนี้จากอันนี้ได้ มันไม่ได้เป็น cyclic หรออะไรเงี้ย อันนี้มันก็ขึ้นกับว่า ถ้าเราศึกษาครบทุกแขนงเลยเนี่ย เราจะเห็นว่ามันขึ้นไปเป็นแนวตรงนะครับ เพียงแค่มันจะมี interaction ระหว่างกันบ้าง แต่ว่ามันจะไม่เป็น cyclic แน่นอน มันจะมีรากเป็นสัจพจน์มาให้เรา ศึกษา เนาะ ถ้าเราศึกษาลึกๆไปเนี่ย มันจะต้องมีรากเป็นสัจพจน์มารองรับตลอด เนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเราไม่พิสูจน์นิยามเนาะ <laughs> นิยามเนี่ยคือการให้ความหมายเนาะ แต่ว่า ผมเห็นหลายคนและคนจะชอบพยายามพิสูจน์อะไรที่แบบ ที่มันเป็นนิยามอะแบบจงพิสูจน์ว่า เช่น จำนวนอะไรก็ตามคูณ1ได้จำนวนนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอันเนี้ยคือนิยามของเลข1เราอะดันไปพิสูจน์ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ เพราะมันคือนิยามเนาะ ไอสิ่งที่เราพิสูจน์อะคือทฤษฎีบท คือข้อความบางอย่าง เนาะ โอเค ทีนี้ในการที่เราจะศึกษาในตอนถัดๆไปเนี่ย ซึ่งเราจะเริ่มเข้าเนื้อหาเรื่องการพิสูจน์แล้ว ก็คือเราจะเอาไอ้ความรู้ตรรกศาสตร์ การให้เหตุผลหลักการคณิตศาสตร์ตรงนี้เนี่ยมาใช้จริงแล้ว เนาะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้องมีคำบางอย่างก่อน เราต้องรู้จักหลักพื้นฐานบางอย่างก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเนี้ยไป พิสูจน์ว่าเราได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นทฤษฎีบทอะไรบ้าง ซึ่งก็คือตัวอย่างที่เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่ามันพิสูจน์ด้วยเทคนิคอะไรต่างๆเนาะ ทีนี้ไอ้ฐานตรงนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเนาะ เราก็บอกว่า เพื่อให้มีฐานเดียวกันเราใช้สัจพจน์เดียวกันคือ ZFC เนาะ Zermelo-Fraenkel Set Theory บวก Axiom of Choice ด้วย เนาะแล้วก็นิยามทุกอย่างหลังจากทฤษฎีเซตนั้นปุ๊บอะนิยามแบบคนทั่วไปให้หมดเลยเนาะเราก็จะได้ทุกอย่างแบบที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ยซึ่งมันทำได้นะแต่ว่าผมจะต้องย่นทุกอย่างอย่างรวดเร็วแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้จะเรียนเรื่องทฤษฎีเซตตรงนี้เนาะเราจะมาเอา concept เฉยๆสิ่งที่เราได้ออกมาเราได้ระบบจำนวนเนาะมีระบบจำนวนนับจำนวนเต็มจำนวนตรรกยะเนาะซึ่งอันนี้เราก็รู้กันดีอยู่แล้วจำนวนนับเนาะในที่นี้ขอเริ่มจาก1เนาะ ให้เป็น1 2 3ไปเรื่อยๆจำนวนเต็มเนาะก็คือมี จำนวนลบ0แล้วก็จำนวนบวกที่เป็นจำนวนนับ เนาะจำนวนตรรกยะก็คือเศษส่วนของจำนวนเต็มโดยที่ตัวส่วนไม่เป็น0เนาะเอาแบบนี้ไปก่อน พอเรารู้จักคำจำนวนนับจำนวนเต็มจำนวนตรรกยะแล้วเนี่ย เนาะเราก็จะต้อง รู้นิยามเนาะเกี่ยวกับมันหรือว่าสมบัติบางอย่างเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ทฤษฎีบทหรือว่าบทนิยามเหล่านี้ไปใช้ในการศึกษาว่าเราพิสูจน์อะไรออกมาได้บ้างเนาะ เรามาเริ่มกันที่บทนิยาม1บทนิยามที่1จำนวนเต็ม n จะเป็นจำนวนคู่ก็ต่อเมื่อเนาะก็ต่อเมื่ออะไรเนาะ มีจำนวนเต็ม k ซึ่ง n เท่ากับ2คูณ k n จะเป็นจำนวนคี่ก็ต่อเมื่อมีจำนวนเต็ม k ซึ่ง n เท่ากับ 2k บวก1อันนี้คือนิยามเนาะไม่ต้องพิสูจน์ไอ้สิ่งนี้คือสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาเนาะ ทีนี้ คำถามคืออ่ะมันเป็นการให้ความหมายของคำว่าจำนวนคู่กับจำนวนคี่ถูกไหม จำนวนคู่ก็คือ even number จำนวนคี่ก็คือ odd number มันเป็นการให้ความหมายของคำทีนี้เราก็ต้องการมาดูแล้วว่าไอ้คำที่เราให้ความหมายเนี่ยคือคำว่าจำนวนคู่กับจำนวนคี่เนี่ยมันมี interaction ยังไงมันเกี่ยวข้องกันยังไงเนาะเราบอกว่า ความสัมพันธ์ของมันอ่ะเป็นดังทฤษฎีบทที่2เนาะซึ่งเป็นความสัมพันธ์หนึ่งที่เราสามารถพิสูจน์ขึ้นมาได้ เนาะจากนิยามแล้วก็สมบัติของจำนวนนับจำนวนเต็ม พิสูจน์ขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เราได้ก็คือ จำนวนเต็มจำนวนหนึ่งเนี่ยจะเป็นจำนวนคู่ หรือจำนวนคี่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น คือต้องเป็นสักอย่าง แล้วก็เป็นได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นด้วย คือ อันนี้เนี่ยเราละการพิสูจน์ไว้เนาะแต่เอาผลเนี้ยไปใช้ได้เลย จำนวนหนึ่งจะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเนาะจะไม่เป็นทั้งสองอันแล้วก็ต้องเป็นสักอันด้วย ต้องเป็นอย่างน้อยหนึ่งอันเนาะโอเค ต่อไป พูดถึงจำนวนตรรกยะบ้าง บอกว่า ทฤษฎีบทที่3 p เป็นจำนวนตรรกยะก็ต่อเมื่อเนาะ p เขียนได้ในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็มโดยที่ ตัวส่วนไม่เป็นศูนย์อันนี้คือทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าไอ้ตัวส่วนที่เป็นทฤษฎีเนี่ยก็คือส่วนที่บอกว่า เราสามารถเขียนได้ในรูปที่ หรมของ m และ n เนี่ยเป็น1เนาะก็คือมันไม่มีตัวประกอบร่วมเลย โอเค ต่อมาทฤษฎีบทที่ 4สำหรับแต่ละจำนวนตรรกยะ PQR เนี่ยเราจะได้สมบัติต่อไปนี้เนาะข้อ 1 มันสลับที่การบวกได้ ข้อ 5 สลับที่การคูณได้ ข้อ 2 เปลี่ยนกลุ่มการบวก ข้อ 6 เปลี่ยนกลุ่มการคูณได้ ทีนี้ ข้อที่จะมีความซับซ้อนเนี่ยคือข้อ 3 4 7 8 3 4 7 8 เนี่ยมันเป็นตัวบ่งปริมาณ 2 ตัวซ้อนกันเนาะซึ่ง มันจะทำให้เกิดความสับสนได้ เอาดูทีละอัน เอาดูข้อ 3 ก่อน มันมีบอกว่ามีจำนวนหนึ่ง เนาะจำนวนเดียวเท่านั้น ชื่อว่าเลข0ซึ่งมีสมบัติว่าไม่ว่า p จะเป็นอะไรก็ตาม p บวก0ได้ p พิสูจน์ได้ว่ามี คือเราพิสูจน์มาแล้วนะเราได้สมบัติแบบนี้เราพิสูจน์ว่ามีจำนวนที่เป็นจำนวนเนี้ยชื่อว่าเลข0เนี่ยตัวเดียวเท่านั้น เนาะ ลักษณะเดียวกันก็คือมีเลข1เนี่ยมีจำนวนที่ชื่อว่า1เนี่ยจำนวนเดียวเท่านั้น ซึ่ง p คูณ1แล้วได้ p สำหรับ p ใดๆ ทีนี้อีกข้อหนึ่งก็คือการที่ สำหรับ แต่ละ p เนาะอันนี้มันซ่อนอยู่ข้างหน้า สำหรับแต่ละ p q เนาะซึ่งมันอยู่ข้างบนตรงนี้แหละ พอเรากำหนด p เป็นจำนวนตรรกยะปุ๊บ สิ่งที่เราต้องได้ถัดมานะ ตามสมบัติข้อ 4 ก็คือ มันจะมีจำนวนจำนวนหนึ่ง ชื่อว่าลบ p เนาะจำนวนที่ชื่อว่าลบ p เนี่ยจำนวนเนี้ยมีสมบัติว่าเอา p บวกกับตัวที่ชื่อว่าลบ p เนี่ย เราได้0เนาะ ซึ่ง0เนี้ยก็คือ0เดียวกับอันนี้ โอเค ต่อไป ข้อ 8 ข้อ 8 บอกว่า ถ้า p เป็นจำนวนตรรกยะ แล้วจะมีจำนวน ที่ชื่อว่า1ส่วน p จำนวนเดียวเท่านั้น ซึ่ง p คูณ1ส่วน p เราได้1เนาะแต่ข้อความนี้ใช้ได้เมื่อ p ไม่เป็น0เท่านั้นเนาะก็คือถ้า p เป็น0ปุ๊บ มันจะไม่ได้มีไอ้จำนวน1ส่วน p ดังกล่าว เนาะ แล้วก็ข้อ 9 พูดถึงการแจกแจงจากด้านขวา แล้วก็แจกแจงจากด้านซ้ายเนาะสามารถทำได้จริงเนาะอันนี้ก็เป็นสมบัติที่เราเห็นมาหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าเรา ใช้ไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้เนาะซึ่ง เราก็ณตอนนี้นะเราก็จะเอาสมบัตินี้ไปใช้ก่อน แล้วเดี๋ยววันที่เราศึกษาหรือเราเปิดคอร์สเรื่องระบบจำนวนเนี่ย เราจะมาพิสูจน์พวกนี้จริงจังเลยว่าไอ้ระบบ จำนวนเหล่านี้ มันมีสมบัติแบบนี้จริงๆอ๋อแต่ว่าณตอนนี้ไม่ใช่จุดไม่ใช่ประเด็นของเราที่เราจะไปสนใจเพราะว่ามันพิสูจน์ยังไง เราจะเอาผลเนี้ยไปใช้ ทฤษฎีบทที่ 5สำหรับแต่ละ PQR ที่เป็นจำนวนตรรกยะจะได้ว่าเนาะ P น้อยกว่าหรือเท่ากับ Q ก็ต่อเมื่อ P บวก R น้อยกว่าเท่ากับ Q บวก R พูดง่ายๆคือมันสามารถบวก R เข้าได้ทั้งสองด้าน หรือมันก็สามารถตัด R ออกจากสองด้านได้ ถ้ามองแบบลูกศรกลับด้านนี้เนาะ ส่วนการคูณทำได้คล้ายๆกัน แต่ต้องมั่นใจได้ว่าเป็นจำนวนบวกเนาะ ก็คือ P น้อยกว่าเท่ากับ Q ก็ต่อเมื่อ PR น้อยกว่าเท่ากับ QR เนาะ อันนี้จะ work เมื่อ R มากกว่า 0 แต่ถ้า R น้อยกว่า 0 เครื่องหมายสมการจะต้องกลับด้านแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนอันดับจากน้อยกว่าเท่ากับเนี่ย เปลี่ยนเป็นตัวน้อยกว่าเนี่ย ข้อความทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นจริงอยู่ สมบัติเหล่านี้เนี่ยก็ คิดว่าเพียงพอผมไม่น่าจะตกหล่นอะไรไปเนาะ สมบัติเหล่านี้เนี่ย 5 ข้อเนี่ยเราก็จะใช้เป็นฐานของเราเนาะ เราบอกว่าโอเค งั้นเราจะเริ่มต้นที่ฐานตรงนี้แหละ คือมีคนพิสูจน์มาให้ก่อนหน้าแล้วว่าได้พวกนี้เป็นจริง เราจะเอาพวกนี้ ไปพิสูจน์เหนือขึ้นไปเรื่อยๆ ระดับขึ้นไปเรื่อยๆว่า จากนิยามทฤษฎีบทตรงนี้เนี่ยอะไรบ้างที่จะเป็นจริง เนาะ ซึ่งมันก็จะมีข้อความหลายๆแบบให้เราได้เจอ ซึ่งผมก็คัดมาให้เนาะ ให้มัน ไม่ซับซ้อนแต่ว่าเห็นแนวคิดเนาะ ว่าก็จะไปดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีวิธีการพิสูจน์ยังไง เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ก็เจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ